รถคันแรกกว่าล้านคัน นักขับมือใหม่นับล้านคน คุณรู้หรือไม่ว่าขับรถอย่างไรให้ปลอดภัย กฎกติกามารยาทใดที่ต้องรู้ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ขอแนะนำหลักสูตรฝึกอบรมกับศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ในเชิงป้องกันและแก้ไขปัญหาของอุบัติเหตุจากการจราจรให้ลดลง เสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและแนะนำทักษะการขับขี่ปลอดภัย เพื่อสร้างความมั่นใจในการขับขี่ตลอดทุกเส้นทาง ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda เป็นศูนย์ฝึกอบรมของ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ด้วยขนาด 20,000 ตารางเมตร สนามฝึกถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการฝึกสอนโดยเฉพาะ จึงสามารถจำลองสถานการณ์การขับขี่ที่เหมือนจริง โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับความรู้ในเนื้อหาเข้มข้นเกี่ยวกับการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุ การคาดการณ์ล่วงหน้า การบำรุงรักษาเครื่องยนต์เบื้องต้น การขับรถอย่างประหยัดพลังงาน หลักการขับรถยนต์ที่ถูกวิธี รวมถึงกฎหมายและเครื่องหมายจราจร พร้อมสามารถสมัครเรียนเพื่อทดสอบขอรับใบอนุญาตขับขี่ของกรมการขนส่งทางบกได้ทันทีอีกด้วย ผู้รับการฝึกอบรมจะได้ฝึกทักษะและเข้าใจในการขับขี่ที่ถูกต้อง ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความมั่นใจและใส่ใจในความปลอดภัยต่อทุกชีวิตอย่างแท้จริง ขับขี่ปลอดภัย by Honda ในตอนนี้ขอแนะนำวิธีเข้าตัวรถอย่างปลอดภัย และตรวจเช็คสภาพแวดล้อมของตัวรถก่อนขับขี่ เพื่อความปลอดภัยของคุณและเพื่อนร่วมทาง เพื่อความปลอดภัยขณะเดินไปขึ้นรถ ผู้ขับขี่ควรเดินผ่านฝากระโปรงหน้า หรือเดินตามเข็มนาฬิกา เพื่อจะได้ดูว่ามีรถขับมาด้านหลังหรือไม่ ผู้ขับขี่ไม่ควรเปิดประตูรถกว้างเกินความจำเป็น เพื่อป้องกันการเฉี่ยวชนจากผู้อื่นและไม่กีดขวางการจราจร เมื่อเปิดประตูรถแล้วให้เข้าไปนั่งในรถอย่างรวดเร็ว ปิดประตูให้สนิทแล้วล็อกประตูรถทันที และทดสอบผลักประตูอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าประตูรถปิดสนิทหรือไม่ ขับขี่ปลอดภัย by Honda ในตอนนี้ ขอแนะนำวิธีออกจากรถอย่างปลอดภัย ทั้งของตัวคุณและเพื่อนร่วมทาง โดยมีหลักควรทำดังนี้ ก่อนลงจากรถให้มองรอบๆตัวรถก่อน ทั้งการมองผ่านกระจกทั้ง3ด้าน และหันศีรษะมองผ่านไหล่ไปด้านหลังทางซ้ายขวา เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรถขับตามหลังมา การเปิดประตูรถให้เปิดอย่างช้าๆ กว้างประมาณ1ฟุต ก่อนก้าวเท้าลงจากรถให้หันมองรถด้านหลัง ผ่านช่องว่างระหว่างประตูกับตัวรถเพื่อความปลอดภัย เมื่อตรวจสอบรถด้านหลังว่าไม่มีรถขับตามมา ให้รีบออกจากรถอย่างรวดเร็ว โดยไม่เปิดประตูรถกว้างจนเกินไปขณะลงจากรถ ปิดประตูให้สนิทพร้อมล็อกประตูด้วยความรวดเร็ว หลังจากล็อกประตูเรียบร้อยแล้ว ให้เดินไปด้านหลังรถผ่านฝากระโปรงหลัง ตามเข็มนาฬิกา จะได้มองเห็นรถที่ขับตามหลังมา ขับขี่ปลอดภัย by Honda ในตอนนี้ ขอแนะนำวิธีจัดท่านั่งในการขับขี่รถยนต์อย่างถูกวิธี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับ รวมถึงเพิ่มความปลอดภัยของคุณและเพื่อนร่วมทาง โดยมีหลักปฏิบัติดังนี้ การปรับเบาะที่ถูกต้อง ควรนั่งให้ก้นแนบสนิทกับตัวเบาะ และปรับพวงมาลัยให้อยู่กึ่งกลาง ไม่อยู่สูงหรือต่ำจนเกินไป